สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล สาวแก้บน ได้เงินแสนเจ็ดงวดติด แย้มเลขเด็ดหางประทัด สาวดวงเฮงได้โชคหลักแสนเจ็ดงวดติด นำของมาแก้บน กุมารเจ้าสัวเฮง ไม่ลืมจุดประทัดถวายได้เลขหางประทัดสองตัวสามตัวไปเสี่ยงโชคงวด สิบหก กันยายน สองหกหกสอง สามเก้าห้าหก เก้าสามหกห้า เลขแอดมุก งวดวันที่ สิบหก กันยายน ให้เลขเด่น สาม สี่ แปด เก้า สอง สาม เลขชุดสามตัว สามแปดสอง สี่แปดสอง สี่แปดสาม สามเก้าสอง สามเก้าสาม สี่เก้าสาม สามแปดสาม สี่เก้าสอง เลขชุดสองตัว สามสาม สามแปด แปดแปด เก้าสอง สี่สอง เก้าสี่ สอดาวเด่นงวดวันที่ สิบหก กันยายน ให้เลขเด่นบน สี่ ห้า เลขชุดสองตัว ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ สองสี่ ศูนย์ห้า สองห้า สี่ห้า ชุดสามตัว เจ็ดศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์ห้า สี่สองห้า ห้าหนึ่งสี่ ล่างให้เด่น สี่ ห้า ศูนย์ ชุดสองตัวล่าง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าเก้า เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ เลขเด่นในตาราง เจ็ด ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ